สวัสดีครับท่านผู้ชม คลิปนี้สิพามาเบิ่งเนื้องัวอีกประเภทหนึ่งที่นำมาใช้อยู่ในร้านซอยถี่เนาะครับเนาะ นอกจากเนื้องัวไทยพื้นบ้าน หรือว่างัวไทยขี้แกน งัวกระโดนบ้านเฮานี่ครับ ก็ยังมีเนื้อที่มันเป็นเนื้องัวสายพันธุ์ต่างประเทศ เป็นเนื้องัวพรีเมียมเนาะครับเนาะ ที่เห็นอยู่นี่เป็นเนื้อที่ได้จากงัวสายพันธุ์แบล็คแองกัสเนาะครับเนาะ สายพันธุ์แท้นะครับ ผ่านการขุนมา 350 มื้อเลยครับ นี่ครับ ที่เห็นอยู่ในนี่ มื้อนี้ 120 โลครับ น้ำหนักรวมครับ มูลค่ารวมกันตีออกมานี่ครับ เกือบแสนครับพี่น้องท่านผู้ชม ก็นำมาเป็นทางเลือกเนาะครับเนาะ บ่ได้เอามาเฮ็ดเป็นเมนูลาบก้อยซอยจุ๊อิหยังที่มันเป็นกินสดดอกเด้อครับเด้อ เนื้อพวกเนี้ยเอานำมาเฮ็ดเป็นเมนูปิ้งย่างเป็นหลักเลยครับผม เดี๋ยวบ่าวบอยสิพามาตัดแต่งสู่เบิ่งเนาะครับเนาะ ชิ้นส่วนแรกตรงนี้คือเสือร้องไห้ครับผม นี่ครับ บ่าวบอยก็สิทำการเลาะเอาส่วนที่มันเป็นบักพร้าวออกไปซะก่อนครับ เพราะว่าเมนูบักพร้าวนี่ก็เป็นเมนูอีกเมนูหนึ่งที่ได้รับความนิยมเนาะครับเนาะ พวกบักพร้าวเสือเบือนนี่ครับ ทีเด็ดเลย เป็นของแรร์ไอเทมหายากครับ แต่ว่ามันมาอยู่ในเนื้องัวชนิดนี้ครับ งัวตัวนี้หนักเกือบตันนะครับเนาะ นี่ครับ บักพร้าวได้อันบักใหญ่เลยครับ ก็แม่นงัวพื้นบ้านเฮานี่ ได้โตหนึ่งได้ประมาณสองสามจานนะครับเนาะ อันว่าหั้นนี่เปียงหนึ่งนะครับ นี่ครับ อีกเปียงหนึ่งครับ เสือร้องไห้ครับผม นี่ครับ สองตอนนี่คือได้จากงัวโตเดียวเลยนะครับ ใหญ่แฮงครับผม นี่ครับ น้ำหนัก 900 ปลายๆ เลยครับ น้ำหนักรวมของงัวตัวนี้เนาะครับเนาะ นี่เลยครับ มื้อนี้เฮาก็เลือกเอาเฉพาะชิ้นส่วนที่เฮาสินำมาใช้ในร้านเนาะครับ เอาเฉพาะที่เอามาเฮ็ดพวกเมนูปิ้งย่างโดยเฉพาะเลยครับ นี่ครับผม ส่วนพวกลาบ พวกก้อย พวกต้มอิหยังครับ ก็ยังต้องใช้เป็นเนื้อพื้นบ้านเฮาอยู่ครับผม นี่ครับ ซี้นสองตอน มันสองก้อน บักพร้าวสองหน่วยครับ มาเบิ่งเสือร้องไห้เฮาครับ โอ้ย อลังการครับ มันนี่สุดยอดเลยครับ มีทั้งมันที่มันเป็นเนื้อติดมัน มีทั้งมันที่มันเป็นมันแทรกอยู่ในเนื้อเนาะครับเนาะ นี่เลยครับ เดี๋ยวสิพาตัดสู่เบิ่งครับ นี่ครับ เบิ่งจังหวะมีด คมมีดลงไปนี่ครับ มีดก็บ่ได้คมอิหยังดอกครับ เนื้อมันนุ่มครับ ลงไปง่ายๆ นะครับ แลงๆๆๆ ลงไปเลยครับ พุ้นน่ะ นี่ครับ สังเกตได้เบิ่งเส้นใยของเนื้อนะครับ เบิ่งด้วยตาก็ฮู้ครับว่ามันนุ่มแฮงครับผม ส่วนพวกปิ้งย่างที่เป็นเนื้องัวธรรมดาเฮาก็ยังมีอยู่เด้อครับ มีตามปกติเลยครับ มีทุกชิ้นส่วนเลยครับผม อันนี้นำมาเสริมซื่อๆ ครับ บ่ได้เป็นนำมาเป็นหลักครับ มาเสริมเป็นทางเลือกหนึ่งนะครับเนาะ สำหรับผู้ที่เพิ่นมักกินเนื้อแบบนุ่มๆ กินง่ายๆ ครับผม นี่เลยครับ เอามาเป็นทางเลือกครับ นี่เลยครับ เบิ่งเสือร้องไห้ครับ อื้อหือ มีมันแทรกครับ อันนี้ยังเป็นเนื้ออุ่นอยู่นะครับเนาะ เนื้อมันยังใหม่ๆ อยู่ เพียงแค่ว่าผ่านการแช่เย็นมา ถ้าเกิดเฮาตัดแต่งแล้วเอาไปแช่แข็งนี่ครับ พวกไอ้ไขมันมันก็สิเป็นไขขึ้นมานะครับ มันก็สิเป็นสีขาวๆ แทรกเป็นลายหินอ่อนเลยครับ อันนี้มันยังขึ้นบ่ทันชัดครับผม นี่นะครับ เวลาเฮาเอาไปย่างก็สิหั่นมาประมาณนี้นะครับเนาะ นี่ครับ ย่างเสือ นี่ครับ ย่างเสือพรีเมียมก็สิเป็นประมาณนี้ครับ ตัดออกมาครับ เนื้อพวกนี้บ่าวบอยทำการแพ็คไว้เลยครับเด้อ เนื่องจากเฮาบ่ได้เฮ็ดซุมื้อเนาะครับเนาะ ชุดนี้ล็อตนี้ก็อยู่ได้ประมาณ 3 ถึง 4 มื้อเลยครับ มันเป็นเมนูที่กินสุกเนาะครับเนาะ บ่จำเป็นต้องล้มเข้ามาทุกมื้อครับ และมูลค่าค่อนข้างสูงนะครับ ราคาขายต่อหนึ่งจานมันก็บ่ได้ส่ำกันกับงัวพื้นบ้านนะครับ มันก็เป็น ต้นทุนที่ต่างกัน ราคาขายก็ต่างกันครับ ต่อหนึ่งจานครับผม บางท่านบางคนก็เพิ่นก็ยังหลงใหลในความเข้มข้นของเนื้อนะครับเนาะ ที่มันเป็นเสือจากงัวไทยพื้นบ้าน ถึงแม้ว่าจะเหนียวหนึบแหน่จักหน่อย เพิ่นก็มักในกลิ่นอายความเข้มข้นนะครับ เนื่องจากมื้อหนึ่งเฮาล้มเข้าถึงสามยกสามรอบเลยครับผม ส่วนผู้ใดมักนุ่มๆ กินง่ายๆ ทางนี้เลยครับ นี่งัวสายพันธุ์ต่างประเทศเฮาเป็นเนื้อพรีเมียมนะครับ มื้อนี้มีนำกันหลายส่วนนะครับเด้อ อันนี้เป็นส่วนเฮ็ดเสือสู่เบิ่งซะก่อนครับผม นี่ครับ เสือร้องไห้ครับ นี่ ขนาดยังบ่ทันถืกความเย็นคักเนาะครับ นี่ลายหินอ่อนลายมันเริ่มขึ้นมาแล้วครับ นี่ครับ ก็มีผู้ซอยนะครับเนาะ เป็นแผนกตัดแต่งเอาไปแพ็คเป็นห่อเป็นห่อไว้นะครับ สำหรับเตรียมเฮ็ดเมนูต่างๆ นะครับ แพ็คเป็นต่อหนึ่งเสิร์ฟต่อหนึ่งเสิร์ฟไว้เลยครับ เพื่อความสะดวกรวดเร็วนะครับเนาะ นี่ครับ เบิ่งลายเนื้อครับ เดี๋ยวบ่าวบอยสิปาดสู่เบิ่งนะครับเด้อ นี่ครับ เนื้อมันยังเป็นเนื้อสดอยู่นะครับเนาะ เพียงแค่ว่าจากการขนส่งอาจสิต้องแช่เย็นมาจักหน่อย แต่บ่ทันได้แช่แข็งนะครับ นี่มันยังเฟียนวมๆ อยู่ครับ มันยังบ่ทันได้แข็งด้านเนาะครับเนาะ นี่ครับ จะเป็นงามแฮงครับ เฮ็ดก้อยเสือคั่วก็ได้เด้อครับเด้อ เฮ็ดอ่อม เฮ็ดอู เฮ็ดหยังก็สั่งได้ครับ เนื้องัวพรีเมียมครับ นี่เลยครับ เฮ็ดได้หลายเมนูครับ มื้อนี้ก็สิหลายๆ ส่วนก็สิเอามาเฮ็ดเมนูสู่เบิ่งพร้อมเด้อครับเด้อ ตัดแต่งเสร็จแล้วก็สิสาธิตเฮ็ดเมนูปิ้งย่างอันนั้นอันนี้ จักกินคู่กับซอสอันนั้นซอสอันนี้จักสี่ห้าอย่างครับผม เดี๋ยวรอชมครับ นี่ครับ เอามาทำการแพ็คนี่ครับ ใส่ถุงธรรมดาเฮานี่แหละครับ นี่บ่ต้องสุญญากาศ เพราะว่ามันบ่ได้อยู่หลายมื้อนะครับ คราวเดียวก็เบิดครับนี่ นี่เลยครับ 2-3 วันเท่านั้นเอง นี่ครับ เป็นจั่งซี้ครับ ตัดแต่งแล้วนะครับเนาะ ได้ออกมาหน้าตาประมาณนี้ครับ มีทั้งเนื้อติดมันที่มันเป็นเสือปกติ แล้วมีทั้งมันแทรกอยู่ในเนื้อนะครับ ที่มันเป็นคุณสมบัติของเสือพรีเมียมนะครับ ได้การขนาดเลยครับ เปรียบเทียบกันนะครับ อันนี้เป็นเสือจากงัวไทยพื้นบ้านนะครับเด้อ นี่ครับ งัวกระโดนบ้านเฮา มันก็สิบ่ค่อยมันนะครับ แต่ว่ามันสิได้ความเข้มข้นของเนื้อมันสดนี่ครับ สังเกตเบิ่งเลยครับ เฟียนวมๆ อยู่นี่ครับ บ่าวบอยล้มเข้ามื้อหนึ่งสามยกสามรอบเลยครับ 4 ชั่วโมงล้มหนึ่งเทื่อครับ แต่สังเกตเบิ่งเนื้อจะบ่ค่อยมันครับ ใส่ได้บ่ทั้งเบิดครับ ใส่ได้แค่บางส่วนครับผม นี่ อันพวกบ่มันนี่ก็ต้องเอาไปเฮ็ดเป็นอ่อมต้มเปื่อยอิหยังไปครับ ส่วนมีติดมันก็ทำการมาเป็นเสือย่างได้ครับ เสือร้องไห้ผ่านไปแล้วครับ มาเบิ่งชิ้นส่วนต่อไปเฮาครับ อันนี้คือเนื้อส่วนหางตะเข้หรือว่าพิคันยานะครับเนาะ นี่นะครับ ที่ได้รับความนิยมในการเอาไปทำเป็นสเต็กว่าทั่วไป นี่ครับ ก็จะทำการตัดแต่งสู่เบิ่งครับ นี่ครับ เนื้อส่วนพิคันยาหางตะเข้ครับ นี่เป็นเนื้อติดมันครับ ก็สิแตกต่างจากเสือนะครับเนาะ ตรงชั้นไขมันระหว่างที่มันต่อกันกับเนื้อครับ สิต่างกันจากเสือร้องไห้เด้อครับเด้อ อันนี้มันสิมีพังผืดบางๆ กั้นอยู่ระหว่างเนื้อกับมันเนาะครับเนาะ สิต่างจากเสือครับ เสือมันสิติดไปนำกันเลย เนื้อกับมันสิบ่มีอิหยังกั้นนะครับเนาะ แต่ว่าส่วนที่มันคือกันก็คือมันมีมันแทรกอยู่ในเนื้อพร้อมครับ นี่มันด้วยความที่มันเป็นพรีเมียมนะครับ นี่ครับ เลือกได้ครับ ตัวเนี้ยจะมันของตัวพิคันยาเนี่ยจะบ่ค่อยหอม แล้วก็มันจะขึ้นไขไวกว่าเสือเนาะครับเนาะ จะหอมบ่ท่อเสือว่าทั่วไป มันก็หอมของมันอยู่แหละ แต่ว่ามันสิฟีลคนละอย่างกันกับเสือร้องไห้นะครับ แต่ว่าข้อดีของมันก็คือมันจะนุ่มกว่าเสือร้องไห้ครับ นี่ก็แล้วแต่ผู้สิมักเด้อครับเด้อ นี่ครับ ความแตกต่างระหว่างพิคันย่ากับเสือร้องไห้นะครับ เสือร้องไห้เหนียวกว่าหน่อยนึงครับ แต่ว่ามันหอมกว่าครับ ตัวนี้นุ่มกว่า แต่ว่ามันอาจสิบ่หอมเท่าเนาะครับเนาะ นี่ท่านผู้ชมถนัดแบบใดมักแบบใดเลือกได้ครับ ตัวนี้ก็จัดอยู่ในกลุ่มของเนื้อพรีเมียมคือกันครับผม มาเป็นทางเลือกให้กับท่านผู้ชมที่อยากกินเนื้อแบบนุ่มๆ เนาะครับเนาะ ก็เฮ็ดได้หลายอย่างนะครับ บ่าวบอยสิพาเฮ็ดมื้อนี้ เฮ็ดเป็นแบบแนวสเต็กอีสานนำ เฮ็ดเป็นกินคู่กับแจ่วขมนำ เฮ็ดกับซอสพะแนง เฮ็ดกับซอสเขียวหวาน เฮ็ดกับซอสแกงอ่อมเนาะครับเนาะ หรือว่าปิ้งย่างธรรมดาก็มีครับ ท่านผู้ชมรอชมเลยครับผม เดี๋ยวสิจัดเมนูสู่เบิ่งพร้อมนะครับ นอกจากมาตัดเนื้อสู่เบิ่งมื้อนี้ก็เฮ็ดเมนูสู่เบิ่งพร้อมครับ นี่ครับ เนื้อมีความนุ่มนะครับ จิ้มลงไปนี่บุ๋มๆ เลยครับ บ่หันใส่ได้บ่ทั้งเบิดนะครับ มาตัดออกให้มันได้หน้าตาประมาณนี้ครับ เพื่อบ่ให้มันหลายเกินไป บ่ให้เนื้อเยอะเกินไปครับ ตัดแต่งออกมาได้ประมาณนี้ครับ ใส่ได้บ่ทั้งเบิดครับ นี่ซื้อมาแพงแล้วไปแล้ว ใส่ได้บ่เบิดอีกต่างหาก <laughs> นี่นะครับ เอาให้มันพอดีกินเนาะครับ ประมาณนี้ครับ พิคันย่าหรือว่าเสือร้องไห้ ส่ำนี้ครับ กำลังงามครับผม ตอนนี้ก็ตัดแต่งแล้วก็แพ็คเป็นต่อหนึ่งชุดหนึ่งเสิร์ฟไว้อีกคือกันครับผม มาเบิ่งในชิ้นส่วนต่อไปครับ ตัวนี้เป็นตัวในส่วนของเนื้อสันในพรีเมียมนะครับเนาะ หรือว่าภาษาเนื้อทางสเต็กเขาเจ้าเอิ้นว่าเทนเดอร์ลอยครับ ส่วนนี้ครับผม นี่ครับ เฮาก็มาปาดสู่เบิ่งนะครับ พี่น้องท่านผู้ชม ตัวนี้เป็นส่วนที่แพงที่สุดแล้วครับ ในบรรดาเนื้อที่บ่าวบอยเอาเข้ามามื้อนี้ครับ นี่เลยครับ เบิ่งข้างในมันครับ ตัวนี้ไขมันจะบ่หลายท่อสันนอกหรือว่าของริบอายนะครับเนาะ นี่จะน้อยกว่า แต่ว่าตัวเนื้อมันเองอะจะมีความนุ่มมากกว่าครับ เดี๋ยวเบิ่งสันในแล้วต่อไปก็สิเฮ็ดริบอายกับสันนอกสู่เบิ่งพร้อมเด้อครับเด้อ รอชมต่อไปครับท่านผู้ชม นี่ครับ เดี๋ยวสิปาดสู่เบิ่งครับ ตัวนี้ทำการแลบขึ้นรูปมาครับ เพื่อให้มันง่ายต่อการเฮาเอามาตัดแต่ง มันสิได้ปาดเป็นตอนเท่าๆ กันเนาะครับเนาะ เฮาเอาไปแพ็คไปหยังสิง่ายครับ เบิ่งครับ พุ้นน่ะ ตัวนี้สิมีความหนาแน่นของเนื้อสูง แต่ว่าเป็นเนื้อที่มีความนุ่มที่สุดเลยครับ สันในครับ แม้กระทั่งตัวของงัวพื้นบ้านเฮาคือกันครับ ตัวสันในนี่เป็นเนื้อส่วนที่นุ่มที่สุดแล้วครับ เอาไปซอยจุ๊นี่กินง่ายสุดแล้ว นี่ครับ เพียงแต่งัวพวกเนี้ยมันจะมีมันเข้ามาเนาะครับ นี่เลยครับ แบบนี้เลย เอาเฮ็ดสเต็ก เฮ็ดปิ้งย่างนี่คือที่เด็ดแล้วครับ เป็นมิตรกับเหงือกและฟันนะครับเนาะ <laughs> เอามาตัดแต่งไว้คือกันครับ นี่ครับ เอาไว้ถ้าย่างนะครับเนาะ ไว้ถ้าย่าง ไว้ถ้าเซียในกระทะ ที่เด็ดแล้วครับนี่ ผู้ใดอยากเฮ็ดเมนูอื่นก็สั่งได้เด้อครับ อยากได้ไปเฮ็ดเป็นพวกอ่อมพวกหยังมื้อเนี่ย สั่งได้คือกันครับผม จัดให้ได้เบิดครับ อาจจะอยู่นอกเหนือจากเล่มเมนู แต่ว่าเฮ็ดได้คือกันครับ อันนี้ส่วนต่อไปนะครับ เป็นส่วนสันกลาง หรือว่าในส่วนของที่ภาษาเนื้อเขาเจ้าเอิ้นกันติดปากว่าริบอายนะครับ ตัวนี้เลยครับ ก็เป็นเนื้อเส้นบ้านเฮาเอิ้นก็เป็นเนื้อสันนั่นแหละครับ แต่ว่ามันอยู่ส่วนกึ่งกลางเนาะครับเนาะ ตัวนี้ก็เรียกได้ว่าได้รับความนิยมสูงสุดแล้วครับ ในบรรดาพวกเนื้อสเต็กเนาะครับเนาะ ตัวริบอายหรือว่าสันกลางนี่ครับ นี่เลยครับ ปาดสู่เบิ่งครับพี่น้องท่านผู้ชม ตัวนี้ก็สิ มีมันเพิ่มขึ้นมานะครับเนาะ สิแตกต่างจากตัวสันในเมื่อกี้นี่ครับ นี่ก็สิมีมันเข้ามาเป็นตัวประกอบหลายขึ้นว่าต่อไป นี่ครับ หน้าตาก็สิประมาณนี้เนาะครับเนาะ ตัวนี้คุณสมบัติก็คือมีความนุ่ม แต่ว่าก็บ่นุ่มเท่าสันในครับผม สิ่งที่ได้มาทดแทนก็คือมีไขมันหลายกว่าสันในครับผม นี่คาแรคเตอร์หรือว่าคุณสมบัติมันต่างกันนะครับ ท่านผู้ชมมักแบบใดก็สั่งได้เลยครับผม เฮ็ดให้ได้เบิดครับ มีเป็นทางเลือกตัวเลือกเนาะครับ นี่หน้าตาประมาณนี้ครับ เนื้อนุ่มแฮงครับตัวนี้ เบิ่งบ่าวบอยสิเอามือจิ้มๆ สู่เบิ่งครับ พู้นน่ะ จิ้มลงไปเป็นบุ๋มๆ จิ้มค่อยๆ นี่บุ๋มลงไปเป็นตามฮอยนิ้วฮอยมือเลยครับ นี่ครับ กินง่ายแน่นอนครับนี่ นี่ อยากกินเป็นน้ำตกก็ได้ อยากกินเป็นย่างสเต็กก็ได้ กินย่างกับแจ่วขม ย่างกับซอสอันนั้นซอสอันนี้ ได้เบิดเลยครับ พู้นน่ะ นี่ครับ ตัดแต่งแล้วออกมาประมาณนี้ครับ ทำการรอแพ็คต่อไปเนาะครับเนาะ เห็นเฮ็ดได้หลายจั่งซี้ บ่ได้ขายแยกเป็นเนื้อสดเด้อครับเด้อ ขายเฉพาะเป็นเมนูอาหารเนาะครับเนาะ เฮ็ดเสิร์ฟอย่างเดียวครับ บ่ได้แยกไปเป็นเนื้อสดนำเนาะครับ เสิร์ฟใส่จานอย่างเดียว บ่ได้แบ่งขายว่าต่อไปครับ ประมาณนั้นครับผม เพราะว่าเราก็ต้องใช้นำกันหลายสาขานะครับ ที่เห็นอยู่นี่บ่ได้ใช้แต่อุดรนะครับเด้อ มื้อนี้เราถ่ายทำกันอยู่ที่อุดรครับ แต่ว่าเราสิแบ่งใช้สำหรับสาขาอุดร ขอนแก่น แล้วก็สกลนครนะครับ ที่นำร่องเฮ็ดเมนูพวกนี้ครับผม ส่วนสาขาอื่นก็สิทยอยอัปเดตเมนูเพิ่มขึ้นไปตามลำดับเนาะครับ นี่ครับ มานี่มาเบิ่งในส่วนของเนื้อสันนอกครับ นี่ครับ สันนอกพรีเมียมจากเนื้อวัวแบล็คแองกัสสายพันธุ์แท้นะครับเนาะ นี่ครับ ขุนมา 350 วัน เบิ่งก้อนนี้แล้วครับนี่ บักใหญ่หนึ่ง เดี๋ยวสิชั่งสู่เบิ่งครับ พี่น้องท่านผู้ชม นี่เลยครับ 9.89 นะครับ เกือบ 10 กิโลครับ สนนราคาชิ้นนี้นะครับ เกือบ 8,000 บาทครับ ก้อนเดียวนี่ครับ เดี๋ยวบ่าวบอยสิตัดแต่งสู่เบิ่งนะครับเนาะ แล้วก็สิเฮ็ดเป็นเมนูสู่เบิ่งพร้อมครับ เดี๋ยวสิแจ้งราคาไว้ พี่น้องท่านผู้ชมก็ลองพิจารณาเบิ่งครับว่าหนึ่งเสิร์ฟนี่ครับที่ได้ไปคุ้มค่ากับราคาที่จ่ายบ่เนาะครับเนาะ นี่เลยครับ สันนอกครับ ก็สิแตกต่างจากตัวไอ้เนื้อริบอายที่มันเป็นตัวสันกลางนะครับ แล้วก็แตกต่างจากเนื้อเทนเดอร์ลอยหรือว่าสันในนะครับเนาะ ตัวนี้เรียกว่าสตริปลอยครับ ภาษาสเต็ก ก็สิมีมันติดขึ้นมานำครับ มีทั้งมันติดแล้วก็มีทั้งมันแทรกนะครับเนาะ นี่คาแรคเตอร์ต่างกันครับ ตัวนี้ก็จะในเรื่องของความนุ่มก็อาจสิบ่ท่อสันกลาง บ่ท่อสันในนะครับเนาะ นุ่มน้อยกว่าหมู่ แต่ว่าก็สิมีความเข้มข้นมากกว่านะครับ แล้วก็สิมีมันติดมาให้จั่งซี้พร้อมนะครับ ก็ถามว่าความนุ่มถ้าเทียบกับพิคันยาก็นุ่มกว่าพิคันยาครับผม ตัวนี้ นี่เลย สตริปลอยหรือว่าสันนอกนะครับ เนื้อสันมันก็มีหัวสัน กลางสัน ปลายสันคือกันนั่นแหละครับ นี่เลยครับ หั่นออกมาตัดแต่งเตรียมแพ็คนะครับเนาะ ไขมันก็บ่ได้เอาทั้งเบิดเด้อครับ ตัดแต่งออกมาเอาใส่แค่พอดีพอดีครับผม มื้อนี้เฮาเฮ็ดเนื้อปริมาณหลายนะครับเนาะ บ่าวบอยก็ทำการเอามาตัดแต่งในห้องแอร์ครับผม เพื่อป้องกันแมลงนะครับเนาะ พอเฮา แต่งเสร็จแล้วนี่ครับ เราก็สิเอาทำการเข้าห้องสต็อกครับ ในตู้แช่สองตัวนี้เป็นเนื้อสำหรับที่จะเอาไปใช้ หรือว่ารอใช้ หรือว่าพร้อมใช้นั่นแหละครับ ส่วนที่เก็บในสต็อกนี่ก็คืออยู่ในถังฟรีซพวกนี้ครับผม นี่เลยครับ เอาไปฟรีซไว้ นี่เพื่อยืดอายุการเก็บมัน นี่ครับ เต็มเลยครับ นี่ว่าหั่นเฮาหั่นออกมานี่ครับ เต็มถังนี่เลยครับท่านผู้ชม นี่พอมันถืกความเย็นเข้าไปแหน่จักหน่อยนี่ครับ สังเกตเบิ่งเลยครับ ขาวๆ กำลังขึ้นมาครับ ลายหินอ่อนกำลังตามมาเลยครับ นี่ครับ เก็บไว้อย่างนี้เลยครับ เพื่อรองรับพี่น้องท่านผู้ชมเนาะครับ เพราะว่าการสิปล่อยคลิปออกไปแต่ละคลิป เราต้องมีของมากเพียงพอที่จะรองรับความต้องการนะครับ หาเทื่อเพิ่นเบิ่งคลิปเฮามาแล้ว หาเทื่อคลิปมันปัง มันหยัง มันแมส แล้วถ้าเกิดเพิ่นมาบ่มีของขายนี่ก็แย่เลยครับ ต้องตุนไว้ครับผม ส่วนในส่วนของเนื้อสดนี่ครับ ก็มีคือเก่าครับผม นี่ครับ เครื่องในสด เนื้อสด ยังมีเหมือนเดิมครับ หนึ่งมื้อสามรอบคือเก่าครับ 4 ชั่วโมงล้มหนึ่งครั้ง ล้มปุ๊บปาดปั๊บ คำเบิ่งคิงนี่ยังอุ่นๆ เฟียนวมๆ คือเก่าครับ นี่ครับ เป็นในส่วนของเครื่องในคือกันครับ บ่มีเครื่องในแช่แข็ง บ่มีเครื่องในฟรีซนะครับเด้อ ใส่เครื่องในสดที่มากับตัวงัวครับ บ่มีเครื่องในสีขาวพร้อมครับ ตัวพวกฟอกฟอร์มาลิน แช่ฟอร์มาลินมานี่บ่ได้เอามาใส่เนาะครับเนาะ นี่ครับ ในส่วนของไส้ก็มี บีงัวก็มีมาคือกันครับผม นี่ครับ บักบก บักเบิก ลิ้น เครื่องในมีครบทุกส่วนครับ เดี๋ยวสิปาดเนื้อสู่เบิ่งครับ ความสดใหม่ของเนื้อนะครับ 4 ชั่วโมงล้มเทื่อหนึ่งมันเป็นจั่งใดครับ นี่ครับ บ่แม่นสดมื้อต่อมื้อนี่ สดเบิดมื้อเบิดเว็นครับ นี่ครับ เหนียวหนืดหนึบหนับเลยครับ พุ้นน่ะ ติดมีดติดเขียงดีขนาดครับ พุ้นน่ะ เอาใส่มีดแข้งออกมาสั่นๆๆ ยังบ่หลุดครับผม การันตีความสดแน่นอนครับ มา บัดนี้สิสาธิตเมนูนะครับ เป็นเนื้อที่เราตัดแต่งบางอย่างเนี่ยครับ เป็นเนื้อพรีเมียมนะครับเนาะ บ่าวบอยสิเฮ็ดสู่เบิ่งจักห้าเมนูครับ พี่น้องท่านผู้ชมรอชมนะครับ อันนี้เป็นน้ำหมักสูตรพิเศษของทางร้านเนาะครับเนาะ สูตรเข้มข้นเลยครับ บ่ได้แช่ บ่ได้เอียบถิ่มไว้นะครับ เอาลงไปจุ่มจั่งซี้ เราสามารถขึ้นย่างเลยนะครับ แต่ว่าเนื้อพวกเนี้ยมันสิมีวิธีการย่างแตกต่างจากเนื้อพื้นบ้านของเฮาเนาะครับ เฮาสิทำการย่างในกระทะเนาะครับเนาะ หรือว่าเอาไปทอดนั่นล่ะไป เอาไปเซีย ถ้าภาษาสเต็กเขาเอิ้น อันที่โรยอยู่นี่คือพริกไทยดำนะครับเนาะ นี่ครับ หอมๆ ครับ ใส่นำกันทั้งสองด้าน สองลายเลยเนาะครับ นี่ครับ วัตถุดิบแตกต่างกัน กรรมวิธีในการทำบ่คือกัน ผลลัพธ์ที่ออกมาก็ย่อมบ่คือกันครับ พี่น้องท่านผู้ชมมักแบบใด สะดวกแบบใด เลือกได้เลยนะครับเด้อ นี่ครับ เดี๋ยวบ่าวบอยสิสาธิตวิธีการทำเนื้อพวกเนี้ยสู่เบิ่งครับ นี่เลยครับ ใส่น้ำมันลงไปครับผม ตั้งไฟกระทะให้ร้อน เอาเนื้อลงไปดาดเลยครับ นี่ จวดจ้าด จวดจ้าดจั่งซี้เลยครับ นี่ครับ ข้อดีของการเอามาดาดจั่งซี้ครับ มันก็คือมันจะบ่ได้ไหม้จากการไฟยามมันลุก ยามไปปิ้งไปย่างนะครับ แต่ว่าข้อเสียคือมันจะบ่ได้กลิ่นสโมกจากถ่านนะครับเนาะ บ่ได้กลิ่นหอมจากควันถ่าน แต่ว่าก็สิได้ความหอมอีกมิติหนึ่งมาทดแทน นั่นก็คือความหอมจากการที่เราใส่เนยลงไปนี่ครับ นี่ครับ เป็นเนยจืดอย่างดีนะครับเนาะ นี่ มันก็สิให้เนื้อมาเคลือบผิวเนื้อเราเข้าไปใน แทรกซึมเข้าไปในเนื้อเรา ให้เนื้อเรามีกลิ่นหอมนวลๆ เนาะครับเนาะ ก็สิกินง่ายไปอีกแบบครับ เลือกได้ครับ อยากได้ย่างเตาถ่านก็สั่งได้คือกันครับผม บ่แม่นว่าสิเฮ็ดแต่แบบนี้อย่างเดียวนะครับเนาะ มักแบบใดเลือกได้เลยครับ อันเกรียมๆ อยู่เนี่ยครับ คือพริกไทยนะครับ ที่มันไหม้นะครับเนาะ กับเครื่องปรุงเรานั่นแหละครับ นี่ครับ แบบนี้เลย นอกไปจากนั้นเครื่องเคียงนี่ครับ ทอดใส่ลงไปนำกันนี่ครับ ทอดใส่เนยนี่หอมดีขนาดครับ หอมแดง กระเทียม พริกสด บักเลนเนาะครับเนาะ เอามากินกับเนื้อย่างนี่มันเข้ากันดีครับ นี่ครับ สูตรแรก วิธีแรกนะครับเนาะ บ่าวบอยสิเฮ็ดย่างจั่งซี้ หรือว่าทอด หรือว่าเซีย หรือว่าจั่งใดก็แล้วแต่นะครับ ที่เฮาสิเอิ้นถนัดนะครับ เป็นตัวสเต็กนี่ครับ ไปเสิร์ฟคู่กับแจ่วขมบ้านๆ เฮานะครับ เดี๋ยวสิเอาสู่เบิ่งนะครับเนาะ วิธีทำเป็นแบบใด อันดับแรกเฮาก็เอาเนื้อเฮามาพักไว้ซะก่อนนะครับเด้อ อย่าไปหั่นทันทีครับ ให้มันคายความร้อนแหน่จักหน่อยครับ คันเฮาไปหั่นเลยน้ำทางในมันน่ะ ความน้ำนัว ความแซ่บ ความจุยซี่ มันสิไหลออกเบิดครับผม พักไว้ซะก่อนครับ จากนั้นจั่งนำมาหั่นครับผม นี่เลยครับ กะการทอดประมาณเนี่ย ย่างประมาณเนี่ย มันก็ได้เฮ็ดให้เนื้อเฮาเกรียม หรือว่าแห้มทางนอก แต่ว่าข้างในนี่ยังแบบชุ่มฉ่ำอยู่ ยังบ่ทันสุกดี พอเหิมๆ ว่าทั่วไปครับ มันก็สิกินง่ายนะครับ คันสุกหลายเกินไปมันก็สิเป็นกระด้างนะครับเนาะ ส่ำนี้กำลังหวานๆ ครับผม <laughs> ท่านผู้ชมก็เลือกได้เด้อครับเด้อ คันอยากได้แบบสุกๆ เลยก็สั่งได้คือกันครับ นี่เลยครับ ตักมาใส่จานนะครับ ขึ้นจานพร้อมเสิร์ฟเลยครับ หน้าตาที่ได้ก็สิออกมาประมาณนี้ครับผม กินแกล้มกินกับเครื่องเคียงเนาะครับเนาะ ก็มีทั้งในส่วนของบักแตงอิหยังพวกนี้ ผักสดให้ไปกินแกล้มนิดๆ หน่อยๆ จานผักที่แถมไปก็มีครับ กินกับบักถั่วบักหยังพวกนี้ครับ ผักที่เฮาทอดก็มีครับ นี่ใส่กันกับแจ่วขมบีแท้เพี้ยหัวพุงเฮาครับ แบบบ้านๆ เลย แต่ว่าคันบ่มักแจ่วขมในจานนี้ก็มีทั้งเกลือ เกลือสินเธาว์บ้านดุงนะครับเนาะ กินกับพริกไทยก็ได้ กินกับวาซาบิก็ได้ เข้ากันเบิดครับ แล้วแต่เฮาสิมัก หนึ่งจานหนึ่งเสิร์ฟตัวนี้ครับ เนื้อพรีเมียมแบบนี้ จานนี้ขายในราคา 259 บาทนะครับเนาะ บัดนี้มาเบิ่งกันต่อครับ ตัวนี้สิเฮ็ดเป็นซอสสู่เบิ่งนะครับพี่น้องท่านผู้ชม ว่าหั้นกินกับแจ่วแล้วบัดนี้กินกับซอสครับ อันนี้คือซอสแกงอ่อมครับพี่น้องท่านผู้ชม ติดตามเลยครับ ผู้ใดเอาไปเฮ็ดตามได้ครับ ส่วนประกอบก็มีนี่แหละครับ บักอึ ต้นหอม ผักชีลาว ผักอีเลิศนะครับเนาะ ข่า ตะไคร้ ใบบักกูดนะครับ นี่เป็นเครื่องปรุงเนาะครับ มีทั้งพริกสด พริกแห้ง พริกป่น แล้วก็ข้าวคั่ว ผงนัว ผงแซ่บใส่ลงไปครับ นี่ครับ น้ำปลาแดกตามลงไปนำกันครับผม อันนี้เป็นน้ำซุปเนื้อนะครับเด้อ ได้จากการต้มเนื้อเป็นน้ำสต๊อกนะครับ จากนั้นนำมาปั่นให้ส่วนผสมทุกอย่างเข้ากันนะครับ ให้มันเป็นสมูทตี้ไปเลยว่าต่อไป เข้ากันแหลกมุ่นแอบแฮบเลยครับ จากนั้นนะนำมาใส่หม้อ เตรียมถ้าไปขึ้นค้างไฟ แล้วก็เคี่ยวให้มันงวดเลยนะครับเนาะ เคี่ยวให้มันงวดๆ ข้นๆ นะครับ นี่ครับ ตั้งไฟไว้ครับ หมั่นคนนะครับ เพราะว่ามีส่วนผสมหลายอย่าง คันไฟเฮาส่งสีปล่อยไว้โดนๆ มันสิไหม้ก้นครับผม อันนี้ก็น้ำซอสคือกันครับ เป็นอีกซอสอีกแบบหนึ่ง ตัวนี้เป็นซอสแกงเขียวหวานครับ นี่เป็นน้ำแกงเขียวหวานสำเร็จรูปของทางร้านบ่าวบอยที่เฮ็ดขึ้นมาเองเนาะครับ เปิดหลายสาขา ต้องมีความเสถียรแหน่จักหน่อย ก็เลยมีน้ำเบสตัวกลางนะครับ แต่ว่าก็ต้องปรุงเพิ่มครับ นี่ครับ แกงเขียวหวานก็ใส่พริกเขียว แล้วก็ใส่พริกแกงเขียวหวานเนาะครับเนาะ ใส่ลงไปครับ เติมรสชาติเพิ่มอีกจักหน่อยครับ ใส่น้ำปลาลงไปครับ 1 ช้อนนะครับเนาะ แล้วก็มีในส่วนของบักแข้งกับใบโหระพา ใส่ลงไปพร้อมกันเลยนะครับ ชุดแรกครับ นี่ครับ เฮ็ดประมาณนี้ครับผม เครื่องเฮาเตรียมไว้มันก็บ่ค่อยยากปานใด แต่ว่าเมนูพวกนี้ก็สิใช้เวลาแหน่จักหน่อยนะครับ ในการมาเฮ็ดน้ำซอสพวกนี้แหละครับ นี่ครับ เอามาเคี่ยวกันครับ แล้วก็ให้มันงวดเลยครับ อันนี้ก็เป็นน้ำซอสอีกอันหนึ่งครับผม อันนี้เป็นซอสในส่วนของซอสแกงพะแนงนะครับ นี่ก็เป็นน้ำพะแนงสำเร็จรูปที่ว่าบอยเฮ็ดไว้คือกันครับ ในนี้มันมีรสชาติแล้วนะครับเด้อ มันมีรสนัว รสเค็ม รสหวาน รสเผ็ดประมาณหนึ่งแล้ว มีน้ำกะทิแล้วนะครับ เขียวหวานก็คือกันครับ แต่ว่าเฮามาปรุงเพิ่มนะครับ เพิ่มความจัดจ้าน นี่เลยครับ ใส่พริกสดสีแดงนะครับ เขียวพะแนงก็ใส่สีแดง พริกแกงก็สีแดงนะครับ ใส่บักแข้งลงไป ใส่น้ำปลาลงไป โหระพาตามลงไปอีกนำกันนะครับเนาะ นี่เลย เรียบร้อยครับ เอาไปตั้งไฟคือกันครับ เคี่ยวให้งวดนะครับ ให้ข้น ให้หนืดคือกันครับผม ทั้งสามอย่างสามแบบเลยครับ นี่ครับ รวบรัดจัดตัดตอนเวลาก็ต้องมีผู้ซอยนะครับเนาะ นี่ครับ คนเข้าไป คนซอยกันครับ มันต้องคนทุกอันเด้ บ่คนไหม้ก้นนะครับ นี่ครับ คันได้แล้วสิเป็นประมาณนี้ครับ หนืดๆ จังซี่ครับ นี่ครับ เขียวหวานก็ได้แล้วครับ หนืดๆ ข้นๆ ประมาณนี้นะครับเนาะ เป็นครีมมี่ ครีมมี่ไว้ต่อไป พู้นนะ พะแนงก็ได้แล้วครับ จัดจานเตรียมเสิร์ฟครับ มาเบิ่งในส่วนของแกงอ่อมเฮาครับ พู้นน่ะ โอ้ย ข้นๆ เลยนะครับเนาะ รสชาติมันก็คือแกงอ่อมเลยแหละครับ แต่ว่ามันสิเข้มข้นนะครับนี่ เฮาสามารถเอาเนื้อไปต้วยกินได้เลยครับ ผู้ใดบ่มักจ้ำแจ่ว อยากเปลี่ยนฟีล อยากต้วยกับซอสไอ้แกงอ่อมเนี่ย ก็ต้วยได้เลยครับผม กินกับข้าวเจ้าก็ได้ กินกับข้าวเหนียวก็ได้ กินเป็นกับแกล้ม กินแต่มันซื่อๆ ก็ได้ครับผม นี่เลยครับ เข้ากันครับ บ่าวบอยลองเฮ็ดมาหลายเทื่อแล้วครับ ติดใจครับผม ในส่วนของชิ้นส่วนเนื้อเฮาก็เลือกได้เลยครับเด้อ หางตะเข้ สันนอก หรือว่าริบอาย เลือกได้เลยครับ อยากได้ชิ้นส่วนใดครับ ตัวนี้อยู่ในนี้ เมนูนี้ ในคลิปนี้ก็คือหางตะเข้ครับผม นี่ครับ หางตะเข้ย่างซอสแกงอ่อม ได้ออกมาหน้าตาประมาณนี้เลยครับ มาเบิ่งตัวต่อไปครับผม นี่ อันนี้สิเป็นในส่วนของริบอายนะครับ พี่น้องท่านผู้ชม ตัวนี้บ่าวบอยสิเฮ็ดราด เอ้ย ไม่ใช่ราด เสิร์ฟคู่กันกับซอสพะแนง นี่เลยครับ อื้อหือ ข้นๆ หอมๆ นะครับเนาะ ตกแต่งหน้าตาสีสันนะครับ ก็นี่แหละ มีใบมะกรูดซอย ยอดผักโหระพา แล้วก็พริก นี่ครับ พริกแดงตัดสีตัดสันแหน่จักหน่อยครับ ได้ออกมาหน้าตาประมาณนี้ครับ ตัวนี้ริบอายย่างซอสพะแนงนะครับเนาะ อันนี้เป็นในส่วนของพิคันย่าอีกหนึ่งจานเนาะครับ ตัวนี้สิสาธิตในเมนูพิคันย่าย่างนะครับ เสิร์ฟคู่กับซอสเขียวหวานครับ นี่เลย โอ้โห ข้นๆ นะครับ เสิร์ฟแบบร้อนๆ อย่างนี้เลยครับ สมูทตี้เลยครับ นี่ครับ พวกพะแนงกับแกงเขียวหวานเนี่ยครับ แม่นไปกินกับข้าวเจ้านี่จานเดียวแล้วเลยครับ แล้วคาบข้าวเลยครับผม นี่ครับ ตกแต่งหน้าตาสีสันได้ออกมาประมาณนี้นะครับ อันย่างแบบคู่กับแจ่วขม 259 นะครับ อันคู่กับซอสพวกเนี้ยครับ เขียวหวาน พะแนง แกงอ่อมนี่ครับ 295 ครับผม มันสิมีวิธีการที่มันซับซ้อนขึ้นมาอีกจักหน่อยครับ เพิ่มราคาต่างกันขึ้นมาครับผม อันนี้เป็นในส่วนของย่างเสือพรีเมียมนั่นแหละครับ นี่ อันนี้ก็ย่างแบบธรรมดานะครับเนาะ นี่เลย ทำการเอามาเอียบ แล้วก็ขึ้นย่างแบบเตาถ่านนะครับ บ่ได้เอาไปเซียคือหมู่ครับผม นี่ครับ ย่างมาแบบพอเฮิม กินง่ายๆ ครับผม ย่างแบบเดียวกันกับงัวไทยพื้นบ้านเฮาเลยครับ ตัวนี้ก็สิ ราคาก็สิซอฟต์ลงมาจากพวกที่ไปเฮ็ดแบบเซียจากเนื้อชิ้นส่วนที่มันเป็น เฮ็ดไปก่อนหน้านี้นะครับเนาะ ตัวนี้ย่างเสือราคาก็จานละ 169 บาทครับ เป็นเสือพรีเมียมนะครับเด้อ คันเสืองัวไทยพื้นบ้านก็สิ 129 บาทครับ นี่ครับ ได้ออกมาหน้าตาประมาณนี้ มักแบบใดอยากลองลิ้มชิมรสจั่งใดก็เรียนเชิญครับ พี่น้องท่านผู้ชม มื้อนี้เฮาก็ถ่ายทำกันอยู่ที่สาขาจังหวัดอุดรธานีนะครับ นี่เป็นบรรยากาศในร้านนะครับเด้อ กินอยู่ในห้องแอร์ครับ บ่มีฝุ่น บ่มีควัน บ่มีแมงวัน บ่มีมลภาวะเนาะครับเนาะ บ่มียุงว่าทั่วไป บ่มีเสียงรถดังรำคาญใจนะครับเนาะ มีห้องน้ำห้องในสะอาดสะอ้านไว้บริการครับ มีน้องนางพนักงานสาวเสิร์ฟคนสวยหลายๆ คนไว้คอยบริการรินน้ำรินท่าเสิร์ฟอาหารการกินเนาะครับเนาะ อยากได้อันใดเพิ่มเติม อยากได้เมนูอันใดสั่งได้เลยครับ เครื่องดื่มบกบ่ สั่ง เดี๋ยวสิมีคนคอยเติมคอยรินให้เนาะครับเนาะ นี่ครับ นอกจากกินแซ่บแล้วก็ต้องมีบรรยากาศดีๆ นี่ มีอาหารอิ่มตาอิ่มอกอิ่มใจไปนำกันสู่อย่างสู่แนวครับผม นี่นะครับ เพิ่มอรรถรสในการรับประทานอาหารนะครับเนาะ นี่ครับ อันนี้เป็นสาวเสิร์ฟประจำสาขาอุดรเลยนะครับเด้อ ทุกคนครับที่เห็นอยู่ในคลิปนี้ครับผม เมนูก็หลากหลายครับ บ่แม่นแค่ที่เห็นในคลิปนี้ครับ นี่ครับ ตำบักหุ่งบักหอยครับ เป็นปลา เป็นไก่บ้าน ไก่งวง เป็ด ห่าน กบ หนูนานะครับ ปลาแม่น้ำ อิหยังครับ เมนูหมู มีเบิดคุแนวครับ ทะเล กุ้ง หมึก มีครับ อันนี้เป็นผักแกล้มผักกับนะครับ ที่จัดไว้สำหรับเสิร์ฟพี่น้องท่านผู้ชมนะครับ ทุกท่านทุกคนครับ นี่ครับ พวกย่างรวมนี่ ลาบตำ ลาบเหนียวโบราณหมู่นี่ก็มีครับ นี่ครับ ทางร้านค่อนข้างให้ความสำคัญกับความสะอาดนะครับ ตัวนี้เห็นห่ออยู่นี่บ่แม่นของที่ระลึก บ่แม่นห่อขนมอิหยังนะครับ เป็นห่อที่ใส่ภาชนะนะครับ ข้างในก็สิเป็นพวกถ้วยแบ่ง เป็นจานรอง เป็นช้อน เป็นส้อม เป็นตะเกียบนะครับเนาะ นี่เลยครับ นี่พี่น้องท่านผู้ชมมามั่นใจในความสะอาดได้เลยครับ แยกไผแยกมันครับ บ่ต้องไปปนกันไปเรียงอยู่ในกล่องอยู่โต๊ะ วางโต๊ะจักมือไผบายแน่เนาะ อันนี้เฮาจัดไว้ให้จั่งซี้เลยครับ ต่อหนึ่งท่านเลยครับ นี่ครับ พิกัดร้านครับ หน้าร้านครับ เป็นประมาณนี้ครับ จอดรถได้ทั้งหน้าร้าน ข้างร้าน แล้วก็หลังร้านครับ รองรับได้ประมาณ 40 กว่าคันอยู่ครับ พู้นนะครับ ร้านก็อยู่ริมถนนนิตโยนะครับ นี่ครับ ตรงป้ายทางหลวงหม่องนี้ครับ อยู่ฝั่งขาเข้าครับ เลยปั๊มบางจากที่มีสุกี้ตี๋น้อยเข้ามาทางในเมืองประมาณ 200 เมตรเนาะครับเนาะ อยู่ตรงข้ามกันกับปั๊มน้ำมัน ปตท. นะครับ ก่อนถึงสะพานข้ามแยกบิ๊กซี วิทยาลัยสันตพลครับ เปิดทุกมื้อครับ บ่มีวันหยุดเลยครับ 11 โมงจนถึง 5 ทุ่มนะครับ นี่ครับ พามาเบิ่งบรรยากาศในร้านนะครับเนาะ ลูกค้ามาใช้บริการนี่ครับ ลองลิ้มชิมรสกันไปครับ เป็นก้อยขม ก้อยโคโล งัวน้อยเกือกตม เมนูพิสดารหมู่นี้ก็มีครับ เนื้อใต้น้ำนะครับ ก้อยโลเลอิหยังหมู่นี้ครับ จัดได้ครับ เครื่องนุ่งเครื่องดื่มมีตั้งแต่หลักสิบไปจนฮอดหลักหมื่นเลยครับ เลือกได้ครับผม นี่ใส่บักเหล้าเหล็กเลยครับ น้ำใสใจจริงครับผม นี่ขอบคุณนะครับที่ให้เกียรติติดตามรับชมมาจนฮอดนาทีนี้ จั่งใดก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังแรงแฮงใจให้กันในทุกๆช่องทางเลยนะครับเด้อ แล้วเฮามาพบมาพ้อกันใหม่คลิปหน้าคลิปลุน คลิปนี้ลาไปก่อนแล้วครับ สวัสดีครับ